สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจำผมกันได้ไหมเอ่ยผมเชฟกระทะล่ำอื้อหือเจ้าเก่า เห็นมาดอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมคือใครเจ้าเดิมครับหลังจากทำของหวานแล้วของคาวแล้วของว่างเราก็ทำกันแล้ว เอ๊ผมคิดว่าเรามาทำเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าเผื่อในการแข่งขัน makro horeca ครั้งนี้เขาอาจจะมีแข่งเครื่องดื่มกันด้วยถ้าผมไม่ได้เตรียมตัวเลยผมก็ตกม้าตายนะสิเตรียมตัวไว้ตั้งนานแล้วผมจะทำอะไรดีล่ะ ผมเลยมีไอเดียขึ้นมาว่าในเมื่อชาวต่างชาติเขานิยมดื่มเครื่องดื่มอ่าไหมไทยนี่เอง ชื่อมันสอดคล้องกับผ้าไหมเมืองไทยใช่ไหมนึกว่าเป็นของไทยใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ครับคุณผู้ชมมันเป็นของฮาวายท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้ผมจะทำเครื่องดื่มอะไรในสไตล์ของเชฟกระทะล่ำถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลย
เมื่อเชฟกระทะล่ำต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าแข่งขันรายการทำอาหารรายการหนึ่ง จึงเฝ้าเฟ้นหารีวิวอาหารดังจากทั่วโลกไซเบอร์ เพื่อมาฝึกฝนและรังสรรค์อาหารให้เป็นสไตล์ในแบบของตัวเอง
อ่าเรามาดูส่วนผสมกันในเมื่อผมเป็นเชฟกระทะล่ำแล้วส่วนผสมที่เป็นแอลกอฮอล์ผมของดอ่าผมจะเปลี่ยนเป็น mocktail ดีกว่าที่ไม่ใช่ค็อกเทลผมจะเอาผลไม้ล้วนๆกับน้ำอัดลมนิดๆหน่อยๆมาผสมให้ได้เครื่องดื่มเครื่องดื่มแก้วหนึ่งในสไตล์ของเชฟกระทะล่ำเพื่อสุขภาพจริงๆนี่อ่ะมาดูอย่างแรกกันเลยผมมีแตงโมแล้วก็มีใบมิ้นท์มีขิง ginger ale หลายคนสงสัยที่ว่ามันคืออะไรมันก็คือเหมือนน้ำโซดาครับแต่มันมีกลิ่นของซ่าๆปลาๆและมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันน้ำเชื่อมน้ำมะนาวเนี่ยส่วนผสมผมมีอยู่แค่นี้แล้วก็เครื่องดื่มที่ผมจะนำเสนอในวันนี้อ่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่ามีแก้วเชกอยู่ใบหนึ่ง พอจะได้ไหมครับคุณผู้ชมแน่โอ้โหลีลาขั้นแรกเรามาเอาแตงโมใส่ไปเลยครับคุณผู้ชมนี่แตงโม สักสองสามชิ้นใส่ไปแล้วใบมิ้นผมใส่เพื่อเพิ่มความหอม นี่แล้วก็ขิงนิดหน่อยขิงอ่อนบ้านเราเนี่ยนะครับอ่าพอเสร็จปุ๊บตำเลยครับตำ ถ้าถ้ามีเครื่องปั่นเราก็ใส่เครื่องปั่นแต่สำหรับผมแล้วผมพึ่งพลังแขนผมเอง อ่า ได้แล้วโอเคเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อม อ่าแล้วก็น้ำมะนาวง่ายๆครับคุณผู้ชม โอ้โหคนให้เข้ากัน ให้มันได้รสเปรี้ยวหวานอ่าเปรี้ยวๆหวานๆครับแล้วมันจะมีกลิ่นของพวกแตงโมขิงแล้วก็ใบมิ้นท์อ่าเดี๋ยวเราจะใส่แก้วอันนี้เขาเรียกแก้วร็อกผมใส่น้ำแข็งหน่อยนึงนี่ ผมว่าเมนูนี้กินแล้วชื่นใจดี เดี๋ยวเราก็เทลงไปลองเทลงไปครับคุณผู้ชมพยายามกรองเอาแต่น้ำนะครับกากไม่เอานี่ สีสวยไหมครับคุณผู้ชมเป็นไงล่ะสีทับทิมสยามโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอครับคุณผู้ชมยังไม่เสร็จเพียงเท่านั้นเรามี ginger ale เพิ่มความซ่าให้กับตัวเครื่องดื่มตัวนี้อ่าใส่เข้าไปครับ โอเค อ่า เสร็จแล้วครับ เครื่องดื่มในสไตล์ของเชฟกระทะล่ำเอง น่ากินไหมล่ะนี่จะได้ดื่มกันง่ายๆ อ่า สไตล์ผมเอง แต่ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะสิ ผมก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ เพื่อจะให้ไปปะทะกับไหมไทยอันลือเรื่องของชาวต่างชาติ ผมก็เดินคิดชื่อเมนูนี่แหละว่าผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปออกจากซอย สิบสาม ไป เผอิญเผอิญผมไปได้ยินเพลงพี่ไมค์ ภิรมย์พรเนี่ยสิ ซึ่งเป็นไอดอลของผมเอง โอ้โห ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ไอ้เครื่องดื่มตัวนี้แหละ ผมว่าต้องเอาไปปะทะได้แน่นอน ผมก็เลยตั้งชื่อนี้ว่าไหมไทยหรือจะสู้ซอย สิบสาม ไมค์ ภิรมย์พร เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม ชื่อกิ๊บเก๋ยูเลกาไหมล่ะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มถ้าเขาจัดประกวดแข่งขันที่ makro horeca ผมว่าเครื่องดื่มตัวนี้ ผมเอาลงไปประชันกับเขาแน่นอนครับ แล้ว สามสิบ ตุลาคมนี้ makro horeca เจอผมแน่